สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาปล่อยรถนะครับ เป็นตัว เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ นะครับ พร้อมตู้สิบ บานครับ สวยๆเลยครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นสีเขียว รู้สึกว่าเขาเรียกว่าเขียวมุกหรือเขียว ปีกแมงครับนี่แหละครับตัวนี้ครับผม หรือเขียวมิ้นท์นี่แหละครับ สวยมากครับตัวนี้ มาดูเลยครับว่าที่ อี ศูนย์ สาม สาม หนึ่งของเราให้อะไรบ้างครับ เราก็จะมีหมวกลู่ลมแบบเต็มใบให้ครับผมแล้วก็จะเป็นมีสเกิร์ตให้นะครับผมสเกิร์ตหน้าชายหน้าครับ แล้วก็จะมีกล้องกล้องหน้ารถนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังให้นะครับผม อ่า ตัวนี้ครับเราก็จะมีครบเซตให้แบบนี้เลยครับผม เป็นครบชุดให้แบบนี้เลย สีเนี่ยเราเลือกได้ผมจะเอาสีแดงสีเขียวมิ้นท์เขียวอะไรก็จัดกันไปครับผมตรงนี้ หรือว่าจะเป็นสีเหลืองก็ได้ครับ อ่าเราก็จะมีให้แบบนี้เลยนะครับผมที่ อี สามสามหนึ่งของเรานะครับ วันนี้ก็จะเป็นลูกค้าของบริษัท บี วี Transport นะครับผม สองคันครับแพ็คคู่ครับ สีเขียวและสีชมพูครับผมจากอูทักทูแบน นี่นะครับหล่อๆเลย อ่า เป็นไงครับอ่าแพ็คคู่ครับผมหล่อมากหล่อมากชุดนี้หล่อมาก เริ่มต้นก็อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม เริ่มต้นดาวนะครับ ไม่ถึงแสนครับผมไม่ถึงแสนครับ สนใจก็ทักมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า สี่ สาม เจ็ด สอง เก้า นะครับผม สวัสดีครับ